สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาแนะนำวิธีการดูวิดีโอ 4K บนแอปพลิเคชันบนมือถือนะครับเพื่อนๆบนมือถือเนี่ยเพื่อนๆสามารถจะดูวิดีโอขนาด 4K ได้แล้วนะครับวิธีการดูทำยังไงเนี่ยเราไปดูกันได้เลยครับ แอปพลิเคชันที่เราจะใช้ในการดูวิดีโอ 4K นะครับเราจะใช้ในส่วนของ Green Tuber นั่นเองนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆท่านใดนะครับยังไม่ได้ติดตั้งแอปพลิเคชันแนะนำให้ไปติดตั้งแอปพลิเคชันกันก่อนเลยนะครับติดตั้งแอปพลิเคชันเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมีการตั้งค่าอยู่นิดหน่อยนะครับให้เพื่อนมาทำได้ทางนี้นะครับให้เพื่อนๆดูด้านบนนะครับมันจะมีรูปคนนะครับให้เพื่อนเนี่ยแตะตรงนี้เข้าไปนะครับและในขั้นตอนถัดมานะครับให้เลือกไปที่คำว่าการตั้งค่านะครับเพื่อนๆให้เพื่อนเนี่ยเลือกตรงนี้นะครับการตั้งค่านะเสร็จแล้วให้มาเลือกตรงนี้นะครับวิดีโอและเสียงนะครับเพื่อนๆให้เรามาแตะเลือกตรงนี้เข้าไปนะครับตรงนี้นะครับสำคัญนะครับมันจะมีสวิตช์ให้โยกเปิดนั่นเองนะครับเพื่อนๆให้เราทำการเลื่อนสวิตช์เปิดนะครับของใครเนี่ยเลื่อนสวิตช์ปิดอยู่แบบนี้นะให้เลื่อนเปิดแบบนี้นะครับเพื่อนๆใครปิดอยู่ให้เปิดนะเสร็จแล้วเราก็ย้อนกลับไปที่หน้าต่างหลักของแอปพลิเคชันกันได้เลยครับก็ย้อนกลับกันไปเลยครับผมเสร็จแล้วก็ไปเลือกวิดีโอที่มันเป็นแบบ 4K หรือว่า 4K นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ไปพิมพ์ค้นหาดูนะเสร็จแล้วเราก็พิมพ์ค้นหาวิดีโอ 4K กันได้เลยครับเมื่อได้วิดีโอ 4K ที่เราต้องการแล้วนะครับเพื่อนๆก่อนที่จะดูนะครับให้เราไปปรับคุณภาพของวิดีโอกันด้วยนะครับแต่ที่เล่นเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆสังเกตดูด้านบนนะครับมันจะมีคุณภาพของวิดีโอนะครับแตะที่ตัววิดีโอกันได้เลยครับเพื่อนจะเห็นอยู่อันบนมันจะเป็น 360p นะครับซึ่งเป็นขนาดเล็กนะครับแต่ให้เราแตะเลือกมันจะมีตัวเลือกนะครับให้เราเลือกอันบนสุดเลยนะครับ 2001 นะครับตัวนี้จะเป็นขนาด 4K นั่นเองนะครับเพื่อนๆถ้าเราแตะเลือกแล้วเราก็จะดูวิดีโอที่มันเป็น 4K ได้แล้วนั่นเองนะครับเพื่อนๆวิดีโอ 4K นะครับจะเป็นไฟล์วิดีโอที่มีคุณภาพและความละเอียดความคมชัดสูงนั่นเองนะครับเราจะได้อรรถรสในการรับชมรับฟังที่มากขึ้นนั่นเองนะครับเป็นอีกหนึ่งเทคนิคดีๆนะครับที่อยากจะมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับ